สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะกานต์ก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาถึงแล้วนะ ข้างหลังของกานต์นะ ก็จะเป็นสนามบินเชียงใหม่ก็คือเพิ่งถึงสดๆร้อนๆเลย ก็ตอนนี้กานต์ก็มาถึงประมาณเก้าโมงเช้านะ วันนี้ก็ตอนนี้กานต์ก็กำลังรับรถเช่าอยู่ จะใช้เป็นการเดินทางในวันนี้นะ ร้านแรกที่เรามากินนะ ก็ชื่อว่าร้านว่าเก้าคาเฟ่นะ ก็เป็นร้านอาหารเช้า เอ่อ จะเป็นสไตล์ไทยที่ตกแต่งแบบผสมผสานกับล้านนานะ เข้าไปข้างในกัน คนอื่นเขาหยุดกินแล้วเรายังไม่หยุดอ่ะ ต้องชอบมาก ก็ตอนนี้นะ กานต์ก็มาแวะพักกันที่จังหวัดลำพูนนะ ซึ่งจังหวัดลำพูนเนี่ยมันก็ห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ไม่ไกลมากประมาณ สามสิบ กิโลนะ ก็ขับมาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ทีนี้ที่กานต์มาแวะที่นี่จังหวัดลำพูนนะ เพราะว่ากานต์จะมาไหว้พระธาตุหริภุญชัย ซึ่งวัดพระธาตุเนี้ยมันจะเป็นพระธาตุของ เอ่อ ประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีละกา ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของดิฉันเอง ดังนั้นก็เลยแวะมาไหว้ที่แวะลำพูนแล้วก็มากันที่จังหวัด เออไม่ใช่สิ มากันที่วัด พระธาตุหริภุญชัยนะ ก็ตอนนี้ก็ ถึงวัดพระธาตุหริภุญชัยกันแล้วนะ ก็เข้าไป สักการะข้างในกันดีกว่า ในความโชคดีของเราของกานต์อะที่มาช่วงนี้ก็คือมันก็จะใกล้เทศกาลยี่เป็งก็เป็นโคมในลักษณะที่อยู่บนหัวกานต์แบบนี้ เดี๋ยวก็จะไปทำบ้าง ไปค่ะ อ่ะทุกคนตอนนี้นะกานต์ก็กลับเข้ามาอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะ ตอนนี้ก็มาร้านถัดไปนะ ชื่อร้านว่าเฮือนม่วนใจนะ คือเชฟในร้านนี้เขาก็เคยไปแข่งในรายการเชฟกระทะเหล็กนะ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยก็ได้รับ เอ่อ ได้รับการแนะนำจากมิชลินในปี สองพันยี่สิบ นี้ที่ผ่านมานี้ด้วยนะ ก็คือในปีนี้นี่เอง ก็มาถึงหน้าร้านแล้ว เราเข้าไปข้างในกันเลยจ้ะ อ่ะทุกคนเราก็กินเสร็จแล้วนะ ก็ร้านนี้เนี่ยก็อร่อยมากเลยนะ แล้วก็ราคาไม่แพง ส่วนตัวนะกานต์ชอบข้าวซอยของที่นี่ที่สุดเลยนะ เพราะว่ากานต์รู้สึกว่า ข้าวซอยของที่เนี่ยอร่อยมาก ก็อ่ะอิ่มท้องเดินทางต่อจ้า อ่ะทุกคนร้านต่อไปที่เราจะพาไปนะ ที่ร้านก็มีชื่อว่า มาโกโคโร ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยก็มีใจให้มัทฉะ ก็ร้านนี้นะก็จะเป็นร้านชาเขียวสไตล์ญี่ปุ่นนะ ก็อยู่ในเมืองเชียงใหม่ อยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่เลย ก็ไปเข้าไปข้างในร้านกันค่ะ สำหรับร้านชาเขียวร้านนี้นะ ถ้าใครเป็นพวกเอ่อชาเขียว lover หรือว่าคนชอบที่ชาเขียวมากๆเนี่ย กานต์ว่าก็มาควรลองร้านนี้นะ แต่ส่วนตัวกานต์อ่ะ กานต์ไม่ได้เป็นคนชอบชาเขียวขนาดนั้น กานต์ก็เลยรู้สึกว่าก็เฉยๆอ่ะ
ก็ เฉยเฉยอะ รู้สึกว่าก็เฉยๆอ่ะ แต่ก็
ความเข้มข้นของชามันก็ ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านสุดท้ายที่กานต์จะมากินที่เชียงใหม่นะ ร้านนี้เนี่ยก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ ว่าชื่อร้านว่าโอกาจู เป็นร้าน original นะ ก็คือเป็นสาขาแรกก็คือกำเนิดที่เชียงใหม่ แล้วก็มากินร้านเป็นร้าน original เลย เข้าไปข้างในกันเลยจ้ะ อ่ะ เราก็ออกมาจากร้านโอกาจูแล้วนะ ร้านนี้เนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าอาหารน่ะของเขาอะอร่อยอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของขนาดจานอะมันค่อนข้างใหญ่ ยังไงก็ใครสั่งก็ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงนะ ก็ตอนนี้กานต์ก็กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะ ก็ทริปนี้ก็เป็นทริปแบบทัวร์กินจุกๆที่เชียงใหม่นะ ยังไงก็คลิปหน้ากันจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปละจ้า บ๊ายบายค่ะ วันนี้ไปเชียงใหม่สังเกตนะ เอ่อ หนุ่มเชียงใหม่ก็หน้าตาดีหลายคนเลยนะ <laughs>